สวัสดีครับแฟนเพจ ชัยณรงค์ฟาร์มและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมพามาชมการเพาะกล้านะครับด้วย กล่องข้าวกล่องอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับว่าเรา สามารถควบคุมนะครับสภาพแสง นะครับโดยที่เราไม่ต้องไป เอาไปตากแดดหรือว่าเอาไปโดนฝนนะครับโดยการใช้หลอดไฟแบบนี้นะครับหลอดไฟหกสิบวัตต์นะครับ incandescent เนาะ นะครับก็จะได้แบบนี้นะทีแรกผมก็จะใช้กล่องข้าวกล่องมา เป็นเป็นฝาแบบนี้ครับเอามาอบไว้ก่อนในเมล็ดนะครับแล้วก็ข้างในก็เป็นวัสดุนะครับวัสดุปลูกนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆนะครับก็เอาเมล็ดมาวางนะครับ ก็จะเห็นเมล็ดงอกแบบนี้นะครับก็จะเห็นเมล็ดงอกแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ พอเมล็ดเริ่มงอกเราก็จะค่อยๆเปิดฝานะครับนี่เห็นไหมฮะจะเห็นรากเขานะครับ รากเขาขึ้นมาเลยอันนี้เป็นกระหล่ำม่วงนะฮะที่เป็นเห็นรากตรงนั้นนะครับ นี่ให้เห็นชัดๆนะครับออกรากมาแล้วพอออกรากมาแล้วเราก็จะเริ่มเปิดเปิดฝาเข้ากล่องนะครับเปิดฝาเข้ากล่องทีละน้อยนะครับเพราะว่าการปลูกเนี่ยนะครับตอนตอนเพาะเมล็ดเนี่ยเขาต้องการความร้อนนิดนึงก็คือให้มีความอบอุ่นนิดนึงแล้วก็มีความชื้นนะครับ พอเขางอกออกมาปุ๊บเขาก็ต้องการแสงนะครับเรามีให้เขาหมดเลยนะครับ เขาต้องการแสงแต่ว่าต้องเปิดฝาให้ให้ทันนะครับเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไปอัดอยู่ข้างในนะครับบางคนอาจจะลืมนะครับ อันนี้ไม่ต้องแคร์เรื่องกลางวันกลางคืนอะไรเลยนะครับก็เปิดไฟไว้เฉยๆแบบนี้แหละหลอดหกสิบวัตต์ครับ นะครับหลอดหกสิบวัตต์จะพอดีพอดีมากนะครับมันจะไม่ร้อนนะครับ จะไม่ร้อนเลยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถเพาะเมล็ด พืชนะครับหรืออยากทดสอบว่าเมล็ดซองที่เราซื้อจากตลาดมามันจะงอกดีไหมก็เอามาโรยแบบนี้นะครับ โรยบนวัสดุปลูกอาจจะเป็นแกลบดำเป็นดินปลูกเป็น peat moss นะครับ ก็ได้นะครับเป็น peat moss ยิ่งดีนะเพราะว่า peat moss เก็บความชื้นได้นานแล้วก็ peat moss มีความโปร่งนะครับรากสามารถแทงลงไปได้ง่ายนะครับรากของพืชนะครับ สามารถแทงลงไปได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไปแยกนะครับแยกใส่ถุงปลูกอีกทีหนึ่งนะครับหรือแยกเอาไปปลูกอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ เริ่มจะแข็งแรงแล้วนะครับเริ่มจะแข็งแรงแล้วผมจะรออีกนิดนึงอีกสักสองวันนะครับก็จะ ย้ายไปปลูกนะครับ ถ้าเราไม่มีแสงไฟเลยก็คือไม่มีหลอดไฟเลยมันก็จะยืดนะครับยืดหาแสงทำให้ต้นไม่แข็งแรงนะครับต้นไม่แข็งแรง นะครับอันนี้ก็คือผมเอามาทำในนี้เนื่องจากว่า ข้างนอกฝนมันตกครับข้างนอกฝนมันตกถ้าฝนตกโดนโดนต้นนะครับโดนต้นตอนนี้เนี่ยนะครับต้นก็จะล้มหมดเลยนะครับต้นก็จะล้มหมดเลยนะครับ นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับอีกแบบหนึ่งนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้ดูว่า ต้นมันเริ่มงอกออกมาแบบนี้แล้วนะครับเห็นไหมฮะ <laughs> ต้นนี่กระหล่ำม่วงเห็นไหมครับที่งอก นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามสวัสดีครับ